ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาด้วยวิธีทางการเมืองแล้ว ประชาธิปไตยไทยนั้น ไม่มีวันเติบโตเป็นผู้ใหญ่ได้ เหมือนกับพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง อายุหกสิบกว่าปีแล้วแต่ยังไม่ยอมเป็นผู้ใหญ่สักที พี่น้องครับ ถ้ายึดอำนาจแล้วโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ สิ่งที่ผมเป็นห่วง ก็คือเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ เรื่องปากท้องของพี่น้องคนไทยทั่วทั้งประเทศครับพี่น้อง อย่างที่เราทราบกันดีณวันนี้ เศรษฐกิจโลกกำลังกำลังอยู่ในช่วงขาลงครับ กำลังถดถอยอย่างรุนแรง อันเป็นผลมาจาก ฟองสบู่อสังหาริมทรัพย์ที่สหรัฐอเมริกาแตกครับพี่น้อง ทำให้ธนาคารในสหรัฐอเมริกานั้น ล้มละลายมากกว่าสิบแห่งแล้ว ที่อังกฤษก็ล้ม ที่ยุโรปหลายแห่งก็ล้ม ที่ญี่ปุ่นก็ล้ม และตอนนี้ ทางการสหรัฐ ต้องอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบสถาบันการเงิน ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านล้านบาท เพื่อไม่ให้ระบบธนาคารล้ม เพราะว่าถ้าธนาคารล้มแล้ว ภาคธุรกิจต่างๆก็ล้ม ไม่เพียงแต่เฉพาะอเมริกาครับพี่น้อง อังกฤษก็อัดฉีดเงินเข้าไปในระบบไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้าน ยุโรปก็อัดฉีดไม่ต่ำกว่าสิบล้านล้าน ญี่ปุ่นก็อัดฉีดไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านล้านเช่นกัน ในขณะเดียวกัน ตลาดหุ้นทั่วโลก ก็ดิ่งต่ำลงอย่างมหาศาล ต่ำทุกที่ เอาแค่ประเทศไทยประเทศเดียวครับพี่น้อง ในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ตลาดหุ้นเราอยู่ที่ระดับแปดร้อยแปดสิบจุด แต่เมื่อวานนี้เหลือสี่ร้อยสิบหกจุด หายไปสี่ร้อยเจ็ดสิบจุด หายไปมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาห้าเดือนนะครับพี่น้อง แต่ตอนขาขึ้นนั้น ใช้เวลาถึงห้าปี กว่าจะขึ้นไปถึงระดับแปดร้อยแปดสิบจุดได้ แล้วถ้าเทียบความเสียหายในแง่ของมูลค่าตลาดหุ้นแล้ว ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมูลค่าหายไป สามล้าน หกแสนล้านบาทครับพี่น้อง ที่มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าทุกคนมีความตื่นตระหนกว่า เศรษฐกิจโลกกำลังถดถอยอย่างรุนแรง และทุกคนไม่เชื่อมั่นว่า รัฐบาลสหรัฐอเมริกา รัฐบาลอังกฤษ รัฐบาลยุโรป จะสามารถยับยั้งปัญหาเศรษฐกิจครั้งนี้ได้ นั่นคือความห่วงใยครับพี่น้อง ขณะนี้ ทุกประเทศต้องร่วมมือกันอย่างแข็งขัน เพื่อหาทางป้องกันไม่ให้ วิกฤตเศรษฐกิจนั้นลามมาถึงประเทศตัวเอง หรือถ้าลามมาแล้ว อย่างน้อยก็ขอให้ฟื้นตัวโดยเร็ว ประเทศไทยก็เช่นกันครับ เมื่อสิบวันที่แล้ว ท่านนายกรัฐมนตรีสมชายได้ไปที่ประเทศจีน ไปประชุมอาเซียน หรือการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียยุโรปครับ ซึ่งที่นั่น ก็ดีได้มีการตกลงกันระหว่างประเทศอาเซียนสิบประเทศ และประเทศยักษ์ใหญ่ในเอเชียอีกสามประเทศก็คือ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วได้ข้อสรุปว่า จะจัดตั้งกองทุน วงเงิน สองจุดเจ็ด ล้านล้านบาท เพื่อช่วยเหลือประเทศสมาชิกถ้ากรณีประเทศใด มีปัญหาจากวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ พี่น้องครับ แต่ถ้าเกิดเรามีการยึดอำนาจ อย่างที่อาจารย์มานิตบอก ประเทศไทยจะถูกโดดเดี่ยว นานาชาติเขาไม่คบหา นั่นหมายถึงว่า เราต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจครั้งนี้ตามลำพัง และถามว่า ประเทศไทยนั้น น่าจะรับมือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ไหวหรือครับ พี่น้องครับ เรียนตรงๆเรารับไม่ไหวแน่นอน ที่ไม่ไหวเพราะว่า เหตุผลสองประการครับ หนึ่งก็คือ เศรษฐกิจไทยไม่ใหญ่พอ สอง เศรษฐกิจไทยณวันนี้ ไม่แข็งแกร่งพอ เศรษฐกิจไทยเคยแข็งแกร่งที่สุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในยุคคุณทักษิณชินวัตร ซึ่งยุคนั้น คนไทยทุกกลุ่มทุกระดับไม่ว่าคนรวยคนชั้นกลาง คนรากหญ้า ต่างก็อยู่ดีกินดี มีเงินมีทองมีเงินเก็บ แต่วันนี้ไม่ใช่ครับ ผลบุญที่คุณทักษิณทำไว้ในช่วงนั้น สามปีที่ผ่านมานี้ไม่ว่าปีสี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด บุญมันหดหายไปเยอะ พี่น้องคนไทย ไม่ได้มีกำลังซื้อเหมือนในอดีตอีกต่อไป โดยเฉพาะพี่น้องในระดับรากหญ้า ที่สามปีที่ผ่านมานี้ ค่าครองชีพสูงขึ้นมากมาย แต่ว่ารายได้นั้นยังคงเท่าเดิมอยู่ ปัญหานี้แหละครับพี่น้อง จะทำให้ไทยนั้น ไม่สามารถรับมือวิกฤตเศรษฐกิจได้โดยลำพังครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ไม่อยากให้ประเทศไทยนั้น ต้องเกิดวิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้ง พวกเราทุกคน ก็ต้องช่วยกันต่อต้านไม่มีการยึดอำนาจครับพี่น้อง แต่พูดก็พูดนะครับพี่น้อง วันนี้ ทุกคนก็รู้ว่า พายุภัยเศรษฐกิจกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ประเทศไทย อีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย เขาก็รู้ แต่เขายังไม่ยอมหยุดสักที แทนที่จะหยุด เพื่อให้รัฐบาลมีเวลามีสมาธิในการหามาตรการรองรับเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจครั้งนี้ แต่เขาก็ไม่หยุด เขามุ่งหวังอย่างเดียว เพื่อแย่งชิงอำนาจการปกครอง ถึงแม้เศรษฐกิจไทยจะล่มจมถึงแม้คนไทยจะเดือดร้อนไปทั่วทั้งประเทศเขาก็ไม่สนใจครับพี่น้อง ผมเอง ไม่รู้จะว่าเขาอย่างไรดี นอกจากพูดได้คำเดียวว่าเลว ที่จริงบางคนก็ฝากด่ามาบอกว่า โคตรเลวเลยไอ้พวกนี้ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองเราทุกวันนี้ พี่น้องครับ ถ้ามีการยึดอำนาจ ปัญหาหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับพี่น้อง ก็คือว่า ทหารนั้นเขาเก่งเรื่องการใช้อาวุธ ในการปกป้องประเทศ เขาไม่เก่งเรื่องการค้า เขาไม่เก่งเรื่องการบริหารธุรกิจ นั่นหมายถึงว่าถ้ามีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจแล้ว เขาก็แก้ไม่ได้ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ รัฐบาลคมช.เราก็เห็นฝีมืออยู่แล้วใช่ไหมครับ เราก็เห็นอยู่แล้วว่าเป็นยังไง อยากได้รัฐบาลอย่างนั้นอีกไหมครับ อยากได้อีกไหมครับ ผมก็ไม่อยากผมเข็ดแล้วครับพี่น้อง แล้วอีกอย่างนะครับพี่น้อง ถ้ามีการยึดอำนาจ เราเองก็จะไม่มีสส ถ้าพี่น้องเดือดร้อน พี่น้องไม่มีสสที่จะเป็นผู้ประสานงาน ในการร้องขอความช่วยเหลือไปยังรัฐบาล พี่น้องก็จะโดดเดี่ยว ขาดคนดูแล เหมือนกับที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ในทางกลับกัน ถ้าเรามีรัฐบาลที่มาจากประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้ง ดูตัวอย่างรัฐบาลนี้พี่น้อง พี่น้องครับ ขณะนี้กำลังจะถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาครับ ขอเชิญชวนพี่น้องทุกขึ้น ทุกคนลุกขึ้นยืนนะครับ